ตอนนี้นะครับเราจะทำแกงส้มนะครับหัวปลาดุกนะครับโดยพริกแกงของแม่ผมเองนะครับซึ่งมาจากใต้นะก็คือนะครับ ใส่กะปิตั้งน้ำให้เดือดนะครับแล้วก็ล้างปลาดุกให้หลายน้ำนะครับผ่านโดยมะนาวก็ได้ครับหรือนะครับล้างด้วย หลายน้ำมากนะครับนี่ก็คือ นะครับ พอน้ำเดือดใส่ปลาดุกเข้าไป หอมมาก พอว่านะครับน้ำเดือดสุดๆแล้วนะครับเราก็เตรียมมะนาวนะครับ ภาษาใต้เรียกว่าฟังนิชานะครับส้มนาวส้มนาวเตรียมส้มนาวไว้นะครับรับรองอาหารของโปรดผมแม่จัดการ รอดูต่อไป พอน้ำเดือดสุดๆแล้วนะครับใช้เวลานะครับแล้วก็ใส่มะนาวลงไปพรีเซนเตอร์คนสวย ปิดแก๊สไหมแม่ไม่ปิดปิดแก๊สปะ รอสักพัก
ชิมก่อนแล้วมันถือไข่ไปเดียวทำไม่ถูก
แรงใต้บอกว่าชิมก่อน คือแกต้องบอกว่าต้องชิมก่อน แล้วค่อยปิดแก๊ส ร่อยยัง ร้อยคืออร่อยหรือยัง พอสุกได้ที่แล้วนะครับปิดแก๊สครับพร้อมเสิร์ฟ ให้ดูนะ โอ้ยน่ากินมาก
น่ากินด้วยเป็นนะแต่ว่า กินหมากไม่ดี
วันอัดวิดีโออยู่
ฮะ อ๋อ
โอเคนะครับแล้วก็ตัก เสร็จแล้วครับพร้อมเสิร์ฟ